พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.4 ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
นักเรียนมาดูเรื่องคำพ้องกันนะครับ คำพ้องแบ่งเป็น2ชนิด คือคำพ้องรูปและคำพ้องเสียง คำพ้องรูปคือคำที่เขียนสะกดเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงต่างกัน และมีความหมายต่างกัน เช่น คำว่าสะ อ่านว่า สะ หมายถึงแอ่งน้ำขนาดใหญ่ คำว่า สระ อ่านว่า สระ หมายถึงตัวอักษรแทนเสียงสระ เช่น สระอะ สระอา คำพ้องเสียงคือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนสะกดต่างกัน และมีความหมายต่างกัน เช่น คำว่าการที่มีลอลิงเป็นตัวสะกด อ่านว่า การ หมายถึง เวลา คำว่าการที่มีรอเรือเป็นตัวสะกด อ่านว่า การ หมายถึง งาน ธุระ หน้าที่นะครับ นักเรียนมาดูตัวอย่างคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงกันนะครับ คำพ้องรูป ครุ ครุตักน้ำ คนขแม ต้นแขม ใบเสมา ต้นสมเหมา คำพ้องเสียง รถยนต์ ภาพยนตร์ คันศร สั่งสอน กาบกล้วย กาบกลอน